ได้กลับช่วงเทศกาลไหม ยุกอกอึบสวัสดีครับทุกคนในช่อง viewwachimali Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber สวัสดีครับผมจ่าวิวนะวันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะผมถามว่าทหารเรือนี่ครับผมจะได้กลับบ้านช่วงเทศกาลไหมนะผม ขอตอบแบบสั้นๆเลยได้ครับแต่ได้ที่นี้ไม่ใช่ว่าได้กันทุกคนได้กันทุกผัดนะครับหรือว่าได้กันทุกหน่วยนะแต่ว่ามันได้กันตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยพอฝึกเสร็จขึ้นกองร้อยไปเนี่ยแล้วแต่ว่าทุกคนจะได้อยู่ชุดพักไหนนะครับว่าบางคนอาจจะได้ตรงกับชุดพักช่วงปีใหม่บางคนอาจจะได้ตรงกับชุดพักช่วงสงกรานต์พอดีหรือบางครั้งรุ่นพี่เราอาจจะแบบขอแบบน้อง ตรงนี้พี่ขอไปก่อนนะพักชุดพักนี้ขอไปก่อนนะพอดีมีงานหรือไม่ก็บางครั้งเราอาจจะขอรุ่นพี่ว่าพี่ครับช่วงนี้มันตรงกับปีใหม่พอดีผมขอกลับได้ไหมครับอันนี้ก็คือได้กลับแต่ไม่ทุกคนนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่ชุดพักทุกคนด้วยว่าจะตรงกับช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับผมแต่ช่วงที่เป็นทหารใหม่นะครับผมทุกคนก็ยังไม่ได้กลับตามเทศกาลนะทุกคนจะต้องได้กลับแบบเรียกว่าแล้วแต่หน่วยว่าจะปล่อยตอนไหนนะครับผมอย่างเช่นผัดสามหกห้านี่ครับไม่ได้กลับช่วงปีใหม่นะครับผมแต่ว่าเขาจะอาจจะกลับหลังช่วงปีใหม่เดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นผัดสามทับ หกสองอย่างเช่นรุ่นพี่นะพี่เป็นแต่ก่อนพี่เป็นทหารนะก็จะได้กลับช่วงปีใหม่เพราะว่ามันฝึกสี่สิบห้าวันย้ายในวันที่สิบห้าธันวาใช่ไหมแล้วก็กลับบ้านมันจะข้ามเดทพอดีกับตอนนั้นนะเป็นช่วงผัดสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมีโควิดนะครับผมก็มาย้ายมาปุ๊บนะแล้วก็กลับบ้านเลยพออยู่ประมาณสามวันแล้วก็ได้กลับบ้านสิบเก้าวันคือเป็นผัดที่ได้กลับบ้านนานที่สุดแล้วก็กลับบ้านครั้งสุดท้ายก่อนมีโควิดเพราะผัดสี่หกสองจนมา มีโควิดก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยนะผมก็จะไม่มีการปล่อยกลับบ้านอีกเลยนะจนนู่นแหละประมาณผัดหนึ่งหกสามหก สี่นู่นแหละนะครับผมถึงจะมีแบบ ปล่อยกลับบ้านแบบเต็มตัวแบบถูกต้องตามแบบว่าปล่อยแบบทั้งหมดนะครับผมเพราะตอนที่บางครั้งเนี่ยที่ปล่อยกลับบ้านในช่วงโควิดน่ะเขาก็ยังมีแบบแอบแอบปล่อยนะครับผมไม่ได้แบบปล่อยแบบเป็นทางการนะครับผมห้ามถ่ายใบลาบ้างละห้ามแบบแต่งตัวกลับบ้านให้ชัดเจนบ้างละนะผมแต่ แน่นอนว่าถ้าใครที่ขึ้นกองร้อยแล้วได้กลับบ้านนะผมก็แนะนำว่า วางแผนก่อนนะแบบแบบว่า ช่วงกลับบ้านอยากกลับบ้านช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรแบบนี้วางแผนจะได้แบบบอกรุ่นพี่ว่าผมขอกลับบ้านชุดนี้ครับชุดหนึ่งชุดสองนะครับผมอันนี้คือเคล็ดลับนะผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนที่คนจะขึ้นกองร้อยว่าถ้าอยากได้กลับบ้านช่วงเทศกาล คำนวณดูว่าหน่วยของตัวเองนะผมชุดพักตัวเองเนี่ยตรงกับหน่วยไหนหรือว่าชุดพักของกองร้อยหรือหน่วยที่เราอยู่เนี่ยมันจัดยังไงนะผมจะได้แบบวางแผนถูกนะครับหรือว่าขอลาในช่วงเทศกาลก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ให้ลาในช่วงนี้เพราะว่าคนทำงานน้อยหรือไม่ก็บางครั้งเนี่ยข้าราชการเขาไม่อยู่นะผมคนที่อยู่ก็คือพลทหารเองนะครับผมแต่ยังไงหน่วยเขาก็ไม่ได้ใจร้ายนะผมยังให้พลทหารเนี่ยติดต่อทางกลับบ้านไปอย่างเช่นโทรหาญาตินะบอกสวัสดีปีใหม่วันแม่ก็บอกรักแม่นะผมวันสงกรานต์ก็บอกสวัสดี ปีใหม่ไทยอะไรประมาณนี้นะผมก็ให้ติดต่อกลับบ้านไปถ้าเป็นพลทหารใหม่นะและถ้าเป็นคนที่ขึ้นกองแล้วก็อาจจะติดต่อกลับบ้านแบบเล่นโทรศัพท์ได้ฟรีสไตล์เลยอาจจะติดต่อกลับบ้านหรือว่าโทรกลับบ้านนะครับผมว่าสวัสดีปีใหม่อะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือรายละเอียดสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าได้กลับบ้านช่วงเทศกาลไหมครับก็คือ แน่นอนแล้วแต่หน่วยแล้วแต่คนที่วางแผนนะครับผมอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนยกอกอึ๊บเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย